เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ ส่งผลต่อการมีลูกยังไงบ้างนะคะ รักษาได้ไหม เป็นแล้วมีลูกได้หรือเปล่า วันนี้เรามาคุยกันค่ะสวัสดีค่ะ แพทย์หญิงมัชชุพรสุขประเสริฐนะคะ แพทย์เฉพาะทางด้านรักษาผู้มีบุตรยากนะคะ ฮาวทูท้อง by หมอม้อนวันนี้ อี พี ยี่สิบ แล้วนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ อีกหนึ่งสาเหตุสำคัญของการมีบุตรยากของฝ่ายหญิงค่ะ วันนี้นะคะเรามีผู้ช่วยนะคะมาช่วยถามคำถามให้หมอนะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัยด้านเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะหรือว่าโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยก็มาร่วมฟังกันได้เลยนะคะคำถามแรกเป็นคำถามอะไรคะ
ค่ะก็เริ่มกันที่การเข้าใจความหมายของคำว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ก่อนนะคะไม่ทราบว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยคืออะไร
อ๋อเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะก็คือเป็นการที่เยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยแทรกเข้าไปในกล้ามเนื้อมดลูกหรือถ้าอยู่ที่มดลูกนะคะแต่ว่าถ้าอยู่ที่รังไข่ก็หมายความว่าแทรกเข้าไปฟอร์มเป็นซิสอยู่ที่รังไข่นะคะก็หมายถึงว่ามันไปเจริญอยู่ผิดที่ตามชื่อของมันเลยค่ะขึ้นอยู่กับว่ามันไปผิดที่ที่มดลูกหรือว่ามันไปผิดที่ที่รังไข่ค่ะค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดไปผิดที่ที่รังไข่เขาจะมีอีกชื่อเรียกหนึ่ง
ใช่ค่ะเรียกว่าช็อกโกแลตซิสนะคะหรือว่าบางคนอาจจะได้ยินว่า endometriosis endometrioma อันเดียวกันค่ะ
ค่ะก็มีหลายชื่อเรียกมากเลยนะคะโรคนี้แล้วทีนี้สำหรับเรื่องสาเหตุนะคะไม่ทราบว่าโรคนี้ค่ะเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็จริงๆโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะผู้หญิงเราต้องรู้ก่อนนะคะว่าเวลาเรามีรอบเดือนไหลออกมาเนี่ยจริงๆแล้วมันมีส่วนหนึ่งที่ไหลกลับเข้าไปในช่องท้องเราด้วยแล้วทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกเนี้ยฝังตัวอยู่ภายในช่องท้องเราได้อาจจะไปฝังที่รังไข่ท่อน้ำไข่หรือว่าอุ้งเชิงกรานแต่คราวนี้คนที่มีระบบภูมิคุ้มกันปกติอะค่ะไม่ได้มีความผิดปกติของภูมิต้านทานเนี่ยจะต้องสามารถกำจัดเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อันนี้ออกไปได้นะคะแต่ว่าถ้าเรามีปัญหาอย่างเช่นฮอร์โมนผิดปกติหรือว่าภูมิคุ้มกันต่ำนะคะอย่างเช่นในโรค เอส แอล อี โรคพุ่มพวงที่เราจะเจอบ่อยๆในกลุ่มโรคพวกนี้ว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ร่วมด้วยเพราะว่าเขาไม่มีตัวต้านภูมิต้านทานที่ไปทำลายตัวเซลล์เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อันนี้ออกค่ะ ค่ะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกฮอร์โมนนะคะอย่างเช่นเราได้รับฮอร์โมนเพศหญิงคือมันเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนเพศค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับฮอร์โมนเพศหญิงที่เยอะโดยที่บังเอิญเราไม่รู้ตัวอย่างเช่นจากอาหารที่เราทานหรือว่าจากเนื้อสัตว์ที่ถูกฉีดเร่งสารฮอร์โมนเนี่ยค่ะอาจจะทำให้เป็นตัวทำให้ตัวเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยเป็นมากขึ้นได้ค่ะ
นั่นก็คือจากหลักๆคือมีสองสาเหตุก็คือหนึ่งภูมิคุ้มกันต่ำทำให้ไม่สามารถทำเหมือนกับว่ากำจัดตัวเยื่อบุโพรงมดลูกตัวนี้ได้แล้วก็อันที่สองก็คือได้รับฮอร์โมนมากเกินไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
แล้วโรคนี้ค่ะสามารถพบได้บ่อยไหมคะ
ก็โรคนี้จริงๆในวัยขึ้นอยู่กับว่าวัยไหนคะถ้าวัยทองไม่เจอเลยนะคะถ้าในวัยเจริญพันธุ์นะคะเราเจอได้ตั้งแต่ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วแต่ว่าเดินเข้าไปที่คลินิกไหนเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะเดินมาด้วยอาการปวดท้องเมนแล้วเข้าไปหาสูตินารีแพทย์อันนี้เราก็จะเจอบ่อยแต่บางคนเดินมาหาเราด้วยเรื่องไม่มีบุตรยากทำไมไม่ท้องสักทีแล้วไปอัลตราซาวด์เจอซิสเนี่ยเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่ไปอยู่ที่รังไข่นะคะโดยบังเอิญเนี้ยค่ะก็อาจจะเจอในปริมาณที่น้อยกว่าคลินิกที่เป็นสูตินารีแพทย์ทั่วไปค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเจอว่ามันพบแตกต่างกันได้ค่อนข้างมากค่ะ สามสิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าเราไปเก็บในประเทศไหนด้วยแล้วก็เราไปเก็บในคลินิกไหนด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็คือจะพบในวัยเจริญพันธุ์
ใช่ค่ะวัยเจริญพันธุ์เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ
ถ้าหมดประจำเดือนแล้วนี่จะมีพบโรค
โอกาสเจอน้อยมากค่ะเพราะว่าถ้าหมดเมนแล้วก็เท่ากับว่าเราหมดฮอร์โมนเอสโตรเจนซึ่งเป็นฮอร์โมนตัวสำคัญที่เป็นตัวกระตุ้นให้เป็นโรคค่ะดังนั้นโรคมักจะดีขึ้นเมื่อเราหมดเมนค่ะ
แล้วถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เข้าไปตรวจในโรงพยาบาลหรือคลินิกอย่างเงี้ยค่ะเขาจะมีอาการอะไรบ่งบอกให้รู้ไหมคะว่าเออกำลังมีสภาวะนี้อยู่
สภาวะนี้ถ้าไม่ได้เข้าไปตรวจส่วนมากนะคะอาการที่เจอก็จะเป็นเรื่องปวดท้องประจำเดือนเลยค่ะคือเขาจะใช้คำว่า progressive dysmenorrhea ก็คือให้เราสังเกตอาการว่าเราปวดประจำเดือนเดิมเต็มสิบเนี่ยเคยปวดแค่สองหรือสามแต่ปรากฏว่าอยู่ๆเดือนนี้ทำไมเราปวดขึ้นมาเป็นแปดเป็นเก้าเป็นสิบเนี่ยคือให้เริ่มสังเกตแล้วค่ะเดือนแรกเดือนที่สองเหมือนเดิมเลยรู้สึกปวดท้องประจำเดือนมากขึ้นให้สังเกตเลยว่าเอ้ยถ้าเราเป็นแบบนี้ติดติดกันนะคะเราควรที่จะเข้าไปพบแพทย์แล้วค่ะเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเราแน่ๆว่าเราปวดประจำเดือนในลักษณะที่อาการปวดเป็นมากขึ้นค่ะถ้าให้สังเกตง่ายๆแต่ว่าโรคนี้ไม่ได้ทำให้รอบเดือนผิดปกตินะคะบางคนชอบเข้าใจผิดว่าเอ๊ะทำให้รอบเดือนเลื่อนสั้นเข้าหรือยาวออกอันนี้ไม่เกี่ยวกับเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะอาการเด่นหลักๆเลยคืออาการปวดท้องเมนค่ะ
แล้วทีนี้พออาการเด่นๆก็คือคืออาการปวดท้องเมนอย่างนี้แล้วทำไมเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะถึงทำให้มีลูกยากได้
อ๋อจริงๆเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่มันเป็นตัวร้ายค่ะคือมันสามารถเกาะอยู่ได้ทุกที่เลยถ้ามันอยู่ที่มดลูกเนี่ยค่ะมันก็จะทำให้เยื่อบุผนังมดลูกเนี่ยมันไม่เรียบทำให้การฝังตัวของตัวอ่อนเนี่ยเป็นไปได้ยากถ้าอยู่ที่รังไข่ก็อาจจะไปทำให้เนื้อรังไข่ที่ดีสูญเสียไปส่วนหนึ่งแล้วก็เหลือไข่ที่เป็นไข่สำหรับตกหรือว่าไข่ตั้งต้นเนี่ยค่อนข้างน้อยลงนะคะแล้วก็ถ้าจริงๆตัวมันเองเนี่ยสามารถปล่อยสารบางอย่างที่มันมันเป็นพิษกับตัวอสุจิออกมาได้ด้วยซึ่ง แม้จะตกไข่ได้แต่ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ตั้งครรภ์สักทีเพราะว่ามันมีสารที่ฆ่าตัวอสุจิอยู่ได้เหมือนกันค่ะคนที่เป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะจะเห็นว่าถ้าเราแต่งงานมานานหรือจริงๆแล้วเราเจอก่อนหนึ่งปีค่ะจริงๆเขาแนะนำว่าหกเดือนเนี่ยก็ควรที่จะปรึกษาแพทย์แล้วค่ะถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นโรคนี้นะคะ ค่ะ
ค่ะไปที่การตรวจวินิจฉัยกันบ้างค่ะและทีนี้โรคนี้ค่ะจะมีการตรวจอะไรบ้างคะเพื่อให้เรารู้ว่าเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อะค่ะ
ค่ะก็เริ่มจากง่ายๆก่อนเลยค่ะคือถ้าก้อนใหญ่มากเนี่ยแล้วแต่ว่าเราเป็นที่มดลูกหรือว่ารังไข่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าตรวจแบบที่ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยคือการตรวจภายในค่ะโดยสูตินารีแพทย์นะคะแต่ว่าถ้าจะตรวจโดยละเอียดโดยที่ต้องการทราบว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นอยู่ที่มดลูกหรือว่าเป็นที่รังไข่อะค่ะเราก็ใช้อัลตราซาวด์เป็นตัวช่วยนะคะช่วยดูว่ามันอยู่ที่มดลูกหรือว่ามันอยู่ที่รังไข่ค่ะก็ก็สามารถวินิจฉัยโรคได้ไม่จำเป็นต้องไปทำถึง ซี ที สแกนหรือว่า เอ็ม อาร์ ไอ นะคะแล้วก็เอ็กซเรย์ทั่วไปก็ไม่เห็นนะคะต้องอัลตราซาวด์ค่ะ
ก็คือถ้าเกิดอยากรู้ว่าตัวเองเป็นโรคนี้หรือไม่ก็คือต้องไปหาสูตินรีแพทย์เพื่อให้ตรวจอัลตราซาวด์เท่านั้นเลยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เมื่อสักครู่บอกว่าอาการของเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะก็คือจะปวดประจำเดือนมากขึ้นมากขึ้นใช่ไหมคะแล้วทีนี้จะมีอันตรายจากโรคนี้ไหมคะ
อ๋อจริงๆแล้วโรคนี้แค่ปวดมากจนอาจจะทำงานไม่ได้ค่ะแต่ว่าอันตรายจนถึงขั้นเป็นมะเร็งเนี่ยโอกาสที่จะกลายไปเป็นมะเร็งเนี่ยน้อยมากค่ะน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะคือส่วนมากผู้หญิงเราถ้ามีก้อนมากกว่า สี่ถึงห้า เซนนะคะมักจะมีอาการแล้วแล้วก็มักจะมาพบแพทย์ก่อนที่จะเกิดการกลายพันธุ์หรือว่าเป็นเนื้อร้ายค่ะ
ถ้าคนที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อะค่ะถ้าอยากมีลูกนี่ต้องเริ่มรักษาอย่างไรคะ
อ๋อต้องเริ่มมาปรึกษาแพทย์ก่อนเลยค่ะเฉพาะทางด้านรักษาผู้มีบุตรยากนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนที่เป็นนะคะจำเป็นต้องผ่าตัดบางคนบอกว่าหนูเป็นเนื้องอกกล้ามเนื้อมดลูกแต่จริงๆแล้วมันก็คือเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ที่แทรกเข้าไปในกล้ามเนื้อมดลูกเนี่ยแหละค่ะซึ่งถ้าเป็นชนิดที่มันแทรกอยู่ทั่วๆค่ะมันไม่จำเป็นต้องตัดเพราะว่าถ้าตัดมันต้องตัดมดลูกทิ้งนะคะแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะเป็นหย่อมๆเป็นหย่อมๆและเป็นก้อนโดยที่มีอาการด้วยอาการปวดเนี่ยและอยากรักษาอาการปวดไปด้วยเนี่ยอันนี้แนะนำให้ผ่าตัดได้แต่ถ้าไม่มีอาการเลยเลยแล้วก็ตรวจเจอโดยอัลตราซาวด์และต้องการมีบุตรเนี่ยค่ะแนะนำว่าให้เข้าสู่กระบวนการรักษาเรื่องมีบุตรยากไปเลยอาจจะเป็นกระตุ้นไข่ร่วมกับฉีดเชื้อหรือว่าถ้าเป็นมากก็อาจจะถึงขั้นทำเด็กหลอดแก้วค่ะ
และทีนี้ถ้าเกิดคนที่เป็นอยากจะมาทำเด็กหลอดแก้วค่ะแต่ว่าเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่อะค่ะเมื่อสักครู่บอกว่าเอออาจจะไปอยู่ที่รังไข่ก็ได้หรือว่าอาจจะเกิดที่โพรงเยื่อบุโพรงมดลูกก็ได้ทีนี้แล้วถ้าเกิดมาทำ ไอ วี เอฟ อะค่ะจะมีโอกาสตั้งครรภ์เหมือนคนทั่วไปไหม
อื ถ้าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่มารักษา ไอ วี เอฟ นะคะปกติเปอร์เซ็นต์ท้องจะน้อยกว่าคนทั่วไปอยู่แล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปตอนต้นเลยค่ะว่าด้วยตัวโรคเองเนี่ยปล่อยสารบางอย่างนะคะที่มีพิษต่อทั้งตัวอสุจิแล้วก็มีผลต่อเรื่องคุณภาพเซลล์ไข่ค่ะเพราะฉะนั้นเขาอาจจะได้ตัวอ่อนที่คุณภาพไม่ดีมาจากไข่ตั้งต้นที่คุณภาพไม่ดีค่ะจริงๆโรคที่ง่ายสำหรับการรักษาเรื่องมีบุตรยากคือ พี ซี โอ เอส ค่ะในในเรื่องถ้าในแง่ของรังไข่นะคะแต่ว่าถ้าเป็นโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นี่ต้องเตรียมการไว้เลยค่ะว่าแนะนำให้มาปรึกษาตั้งแต่เนิ่นๆค่ะเพราะไม่งั้นจะเสียเนื้อรังไข่ไปและสุดท้ายอาจจะกระตุ้นไข่ไม่ขึ้นค่ะ
ก็คือต้องรีบ
ต้องรีบมาพบแพทย์ใช่ค่ะ
คนเป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ค่ะถ้าเกิดท้องแล้วเนี่ยค่ะเขาจะแท้งง่ายกว่าคนทั่วไปไหม
จริงๆไม่มีหลักฐานว่าแท้งง่ายขึ้นนะคะแต่ว่าฝังตัวยากขึ้นค่ะจากการที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แล้วทำให้เยื่อบุของผนังมดลูกของตัวมดลูกเนี่ยค่ะมันไม่เรียบเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราย้ายตัวอ่อนเนี่ยเปอร์เซ็นต์เขาเรียกว่า implantation rate หรือว่าการฝังตัวเนี่ยอาจจะต่ำกว่าคนปกติค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท้องแล้วก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษนอกเหนือนอกจากคนทั่วไป
ใช่ค่ะเหมือนคนที่รักษาเรื่องมีบุตรยากทั่วไปเลยหรือถ้าท้องเองก็คือดูแลตัวเองเหมือนคนทั่วไปในไตรมาสแรกเลยค่ะค่ะก็คือห้ามออกกำลังกายหนักๆห้ามยกของหนักแล้วก็งดเพศสัมพันธ์ค่ะ
แล้วโดยทั่วไปโรคนี้สามารถรักษาด้วยวิธีไหนได้บ้าง
โรคนี้มีสองทางค่ะก็คือรักษาโดยการใช้ยานะคะแล้วก็รักษาโดยการผ่าตัดแต่ว่ายาที่ใช้รักษาโรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยจะใช้ในกลุ่มที่ไม่ได้ต้องการมีบุตรค่ะเพราะว่าส่วนมากยาจะเป็นกลุ่มยาคุมกำเนิดหรือไม่ก็ยาปัจจุบันที่เราใช้อยู่ก็คือเป็นโปรเจสเตอโรนนะคะซึ่งเป็นตัวต้านฤทธิ์กับฮอร์โมนเอสโตรเจนก็จะไปช่วยทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันไม่ออกฤทธิ์ออกมาเยอะเพราะฉะนั้นก็ไปกดให้เยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยมันอยู่ในระยะสงบค่ะส่วนการรักษาอีกอันหนึ่งคือการรักษาโดยการผ่าตัดค่ะก็คือเราจะผ่าตัดก็ต่อเมื่อมีอาการค่ะหรือว่าถ้าเป็นซิสที่รังไข่ก็คือก้อนที่รังไข่ใหญ่กว่าห้าเซนค่ะ
พวกนี้ก็คือถ้าเกิดทำการรักษาแล้วอะค่ะทั้งใช้ยาแล้วก็การผ่าตัดเนี่ยค่ะมันสามารถทำให้หายขาดได้ไหมคะหรือว่าจะมีโอกาสกลับมาเกิดซ้ำ
ส่วนมากนะคะขึ้นอยู่กับว่าเป็นที่ระยะไหนอะค่ะมันมีทั้งหมดสี่ระยะค่ะถ้าเป็นที่ระยะสามระยะสี่เนี่ยส่วนมากถ้าผ่าตัดเนี่ยมักจะเอาออกไม่หมดหลังผ่าตัดถ้าไม่ได้ต้องการมีบุตรอะค่ะแนะนำว่าให้ทานยาฮอร์โมนเพื่อกดตัวโรคไว้ไม่ให้โรคมันเป็นมากขึ้นหรือว่ากลับมาเป็นใหม่นะคะเป็นโรคซ้ำซ้อนค่ะแต่ว่าถ้ากรณีที่เป็นแค่หนึ่งกับสองเนี่ยคืออาจจะสามารถผ่าตัดรักษาได้หมดค่ะแต่ว่าตราบใดที่เรายังอยู่ในวัยเจริญพันธุ์นะคะแนะนำว่าให้ไปตรวจภายในอย่างน้อยปีละครั้งค่ะถ้าเป็นโรคนี้เพราะฉะนั้นคือโอกาสหายขาดก็ขึ้นอยู่กับระดับความรุนแรงของโรคที่เป็นค่ะแต่ว่าโอกาสหายขาดน้อยค่ะก็ถ้ายังอยู่ในวัยที่มีประจำเดือนอยู่แนะนำว่าให้มาตรวจทุกปีปลอดภัยกว่าค่ะ
ฟังดูแล้วก็คือผู้หญิงทุกคนก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ได้ใช่ไหมคะถ้าเกิดอยู่ในวัยเจริญพันธุ์นี้แล้วถ้าเกิดไม่อยากเป็นโรคนี้ค่ะ ค่ะมีวิธีป้องกันอะไรได้บ้าง
อืมจริงๆการป้องกันทำได้ยากอะค่ะเพราะว่าโรคนี้มันไม่ได้หาสาเหตุการเกิดที่เจอที่ชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นก็จริงๆถ้าเราไม่อยากรู้เมื่อเราเป็นสายไปแล้วก็คือแนะนำว่าให้ผู้หญิงเราเมื่อมีเพศสัมพันธ์แล้วตรวจสุขภาพหรือตรวจภายในประจำปีค่ะทุกปีแค่นั้นเองค่ะหรือถ้ามีอาการเปลี่ยนแปลงอย่างที่บอกค่ะว่าปวดท้องเมนมากขึ้นเพิ่มขึ้นชัดเจนก็คือรีบเข้ามาพบสูตินารีแพทย์ค่ะสรุปนะคะว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยก็มีลูกได้ไม่ยากนะคะก็อยากให้ทุกคนที่อยากมีลูกมีความหวังนะคะแล้วก็สมหวังในเร็ววันนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมมีคำถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะคะหรือว่าจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจ ฮาวทูท้อง by หมอม้อนก็ได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง How to ท้อง by หมอม้อนนะคะจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปวิดีโอหน้านะคะแล้วก็นอกจาก YouTube แล้วนะคะยังสามารถติดตามเรื่องราวผู้มีบุตรยากได้จากเพจ How to ท้อง by หมอม้อนอีกช่องทางหนึ่งนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ